นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ผู้ข้าขอนบนอบนิ้วจุรีแนบเหนือเสียนย่อถูกเทียนมาลากินหอมสู่คนลำจากขันคำไข่สองบูชาเหนือเกตถวยองค์เทเวศไทยถึงป่าทิพวิมาน16สันสอป่าผมมาส่องป่ากายสี ฝูงฤทธิทรงฤทธิ์ให้ลำปองมองเยี่ยมจากมาเทียมทั้งขาเจราจายาผิดพานให้สามารถแก่กายาฆ่ากองดอกกองแปวสาธุเดินนอแก้วราตานังดวงป่าเสริฐขอให้มาซอยปองปัญญาข้าให้เรียนไหล อีกทั้งคุณคุณโอเจ้าสองเขือพ่อแม่ ขอให้มาซอยปองเทียมข้าคอยระวังข้าจะวันพาวายจอมปราดเมธี คุณครูบาอาจารย์ผู้ประทานความรู้ให้มาสู้ตนข้าวิชาดีให้กาแก่ สมกับคุ้มเพลินยองให้เฮืองหน้าดอกข้าคุณว่าแล้วโอมเป่าไปบอกเจ้าที่ภูมิสถานเป็นสักขีปียันเห็นยาสุมีเว้นตองข้าขอย่อมือนอมด้วยแขนศอกอ่อนๆข้าขอวันนอบไหวย่อ ทานไว้ที่ควันก่อนแล้วผู้ข้า สักเข งกาเมจรูเป คิริสิขรตเตม จันตริเค วิมาเน ทีเประเทจาคาเมตรุวนาคหเนเคหวตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเม ยาคาคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธาวเมสุนัน ตัว อายาจนะกาโลอายัมปทันตา อายาจนะกาโลอายัมปทันตา อายาจนะกาโล อายัมปทัน ตา คำว่า โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พอเมื่อจบครบถ้วนพราหมณ์ก็เล่าพนมมือถือตำรามาดู ตั้งนะโมสามจบก็ครบดีดาทวนนะพอสมควรก็เลยได้ มาใช้ สิทธิเด่นนะเสกสามจบครบทุกด้านพวันคอยสีสู่ควรนะ วานสินสี สีสี สินที่พระพร มวันเวทวิเศษนะอดิเรกเตโส ชัยตุภาวัง ชัยมังคลังชัยมหามงคล แม่นวันดีวันดีดีทั้งหาวันเจ้าฟ้าเราแถมคุณ วันพมมาปุ่นปองลาดวันพรแกวาสีประการวันวราสารต้นดงอานเขื่อน สู่อาบเลี้ยงยวง วันนี้แม่นวันผู้ ที่ยันนอฟานเทศกาลสาเวยเมืองวัน พาบุญ กลุ่มของไผ่โทษสาลาไตตามธรรม จำนำสัตว์ให้พวนวันนี้ ดีหรือล้นเหลือประมาณเพิ่นจึงได้จัดพันผ้าขวนมีทางม้วนหมากเมียงผ้าขวนเทียงใบเสียมนะงามเส้นดีมีหลายสารแทนพอปันมานำมีเงินคำปังไทยเอามาใส่ผ้าขวนนะบรบวนตวนที งามเอาเนียจางเมืองแม่นฝ่ายผู้แขนห้อยลายามนะงามสง่าคนมาเห็นแต่แม่นเป็นมองกุ้ง น ให้เป็นผลแผ่สร้างทั่วลางคุณความดี นะรวมกันมากะทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาเดียนวิเศษปาโลเหตุแห่งพิธี จากใบสีสู่ขวัญให้แก่ คุณนาคาพรสิงคำผู้ที่พึ่งกลับจากต่างประเทศนะเพื่อนได้ไปอยู่นอกเขตแห่งบุรี สามลีที่ชัยโชมนะบ้านนี้กลับมาบ้านเงินสันบ้านสองพ่อแม่เจ้าเพื่อนยินดี นะทุกคนมี อยู่ในบ้านซอยกันซองซอสาธุการนะย่อมือขึ้นเหนือเก่าเพิ่นยินดีนำลูกเต่าได้กลับมาอยู่บ้านเงินสันบ้านซอง จิตป่าโมดซองใสสีผูกไม่ตีหาคอ ได้สั่งต่อความเพียรใจสถิตเสถียรถึงขนาดนะให้ได้เป็นนักปราชญ์อาจารย์มีศักดิ์สูงกว่าลุงเอาปามนะบ่ได้ทำหน้าห่วยมองหัวกลัวขี้ฝุ่นนะขอให้บุญส่วนนี้เพิ่มเสริมต่อย่อยกซอยปกปักรักษาให้โยธานันดอนให้บ่วง ไพบูลย์นะให้มีคุณความดีมีวิถีชีวิตหุ่งเฮืองไปไพ่ซอยนะ มาเนียนะให้ชีวิตของเจ้าหุ่งเฮืองคือตะเกียงให้ชื่อเสียงเกียรติยศให้ปรากฏในแดนดินดินไทยทั้งไทยนะว่าเมื่อนี้ให้คุณนาคาพรสิงคำนี้นะจงอยู่ สุขสวัสดี มีสีใสยาได้เศร้าให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่เก่งกว่าคนทั้งหลายนะเคียงสมัยบางลำเลือนข้าแก้วเกิดกลางห่วง ทางลีพ้นแหล่ไปหน่อยอายุค่อยจากสีวัง ขอให้มีอายุยืนยาวบ่หน่อยขอให้ได้หอดหอยนะ120 ปีนาวน
120 ปี
นะ พวง โมสตุมานอย่ามาบังเบียดได้ขอให้พระแก่นไทยลงมาตัดสองนะสอ ลา ยังลงมาโจงพากวหลานขึ้นให้ใหญ่สูงลงมาจวงพากวหลานเจ้าให้ใหญ่กว่า นะว่าสีสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันเดียมนะวันนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาแอนมันให้เจ้ามันนะยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกลลานนะมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสต้องแจ้งนะมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางย้ำเดือนสีมันให้เจ้ามันนะยิ่งกว่าเสาเกียมนะลูกสาวพญาแทนนะพญา โยมกว้างกว้างนะเมื่อนี้แม้นเมื่อสางงามหมอพำว่ามือแข็งและวันดีวันนาเด่นที่อำมุนตันช่วงตวงใบเนี่ยแม้นตกไม่อาจารขานไม่นี่แม้นขานไม่แก้วขุนนั่งตกแต่งแล้วนะเจิงให้คอยคุณควรนะว่ามาอยู่ ควรเอ่ยนะควรเจ้าไปปลูกผู้เป็นห่างควรเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ควรเจ้าไปปลูกหัวเสียงไข่เขียวอ่อนก้อยมาสามือนี้วันนี้ นะว่ามาอยู่ ควรเอ่ ยนะ ให้เจ้ามานำทางคนทองนะให้เจ้ามานำของคนเที่ยวให้เจ้ามากินข้าวต้มและของหวานนะมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยนะหมอพาเมื่อนะจอย จอย จอยจอยนะขวัญเจ้านะให้ตามมา ฝนตกเจ้ายาได้ดุงไปนาฟ้าห้องเจ้ายาได้ดุงไปไกลนะก้อนเสาไปก็จิ้งไปขี้ไปขัวก็จึงขัวลูกแต่ป่ามาเฮือนลูกแต่สวนมาบ้านขั้นแม่นเจ้าขี้ข้านให้นอนอยู่ดีมีแห้งกิ่งแข้งปงเป็นย้อนกะหอกปงเป็นเขามากะกะเล่าปงหุ่มกวนนะขวัญเจ้าก็อย่าได้หนีเนื้อควัน ความนะมาอยู่ ควรเอ่ย ควร แข่งให้ เจ้ายางลีลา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 ควรขาให้เจ้ามาลีลาย ลีลาย นะควรเบื้องซ้ายและเบื้องขวาควรหัวและควรคิ้วควรนิ้วและควรแขนควรขาแขนกลางไหลลาไม่นั่นแม่นควรหัว ปล่อยมาสามือนี้วันนี้นะว่ามาเยือง ควรเอ่ยนะขานแม่นควรเจ้ามาหอดแล้วผิวพรรณเจ้ายาสุได้เหลืองลาให้เจ้าใส่ยิงแก้วแววเหลืองมาดังทอง ให้นะเจ้าใส่ห้อง คือท้องทั้งแทงนะคือดังอินแต่งไว้ให้ใส่เหลื่อมอยู่บ่เศร้า ใหญ่เพียงต่อควรเจ้ายาได้หักสูงเพียงหลาควรเจ้ายาได้คน ยาได้มนเหมือนตองยาได้มองเหมือนเทายาได้เศร้าเก่าเสียเสียมนะให้เจ้ามี อายุวัน สุขัง พลัง ตราบต่อเท่าเถิงเท่าเทียราคาก็ข้าเถินนะ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถี ภวันตุเต